ห้าอาชีพที่เป็นกรรม ทำแล้วชีวิตจะเสื่อมถอย ที่พระพุทธเจ้านั้นท่านทรงห้ามเอาไว้ มนุษย์เราทุกคนที่เกิดมาล้วนแล้วก็ย่อมมีความหวังในการประกอบอาชีพ ที่จะทำให้ตัวเองนั้นประสบผลสำเร็จ ซึ่งจะต้องมีหลักสัมมาอาชีวะ ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา เมื่อประสบปัญหาในการประกอบอาชีพ ก็สามารถที่จะนำหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาไปประยุกต์ใช้ได้ เพราะว่าหลักพระธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนานั้น สอนให้เราเป็นคนดีละเว้นความชั่ว ศาสนาจึงเปรียบเสมือนว่าเป็นประทีปที่คอยส่องโลกให้เกิดความสว่างไสวด้วยความรู้แจ้ง การที่เรานั้นปฏิบัติตามหลักการทางพระพุทธศาสนา เป็นการปลูกฝังให้ตัวของเราเป็นคนดี และสามารถประกอบอาชีพที่สุจริตในทางพระพุทธศาสนาเขาเรียกว่าสัมมาอาชีวะ คือการเลี้ยงชีพโดยชอบ การประกอบอาชีพโดยสุจริต ไม่ขัดต่อกฎหมาย และขัดต่อศีลธรรมอันดีงาม ละเว้นต่อการเลี้ยงชีวิตไปในทิศทางที่ผิด เช่น การคดโกง หลอกลวง และไม่ประกอบอาชีพที่ต้องห้าม ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย อุบาสก ไม่ควรที่จะค้าขายห้าประการนี้ นั่นก็คือ หนึ่ง ค้าขายอาวุธที่ต้องมาทำร้ายกัน อย่างเช่น ปืน ระเบิด เพราะว่าอาวุธเหล่านี้ย่อมไม่เกิดความสูญเสียที่จะตามมาในภายหลัง ถึงแม้ว่าจะไม่ทำสงคราม ก็ยังมีการยิงกัน ฆ่ากัน ให้เหล่านั้นลองคิดดูว่า ไม่ว่าใครจะทำอาชีพอะไรก็ตาม ย่อมต้องการความเจริญก้าวหน้า คนที่ค้าขายอาวุธก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่ามีสงคราม มีการก่อการร้าย อาวุธเหล่านี้ก็จะขายดี แสดงว่าจิตใจก็จะไม่เป็นกุศล ทำให้ตัวเองนั้นเป็นบาป ข้อสอง การค้าขายมนุษย์ ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาเรียกว่าการค้าขายทาส แต่ในปัจจุบันนี้มักจะเห็นในรูปแบบการค้าขายสตรี ค้าขายเด็ก ข้อสาม การค้าขายยาพิษ อย่างเช่น ยาฆ่าแมลง หรือว่ายาที่ต้องทำร้ายบุคคลอื่น ในสมัยก่อนในยุคโบราณนั้น ไม่มียาฆ่าแมลง แต่พวกเขาเหล่านี้ยังสามารถปลูกข้าว ทำการเกษตร สามารถเลี้ยงคนทั้งประเทศได้ เพราะที่จริงแล้ว หนทางแห่งการแก้ไขปัญหานั้นก็พอมีอยู่บ้าง แต่ในปัจจุบันมนุษย์ของเราเอาความโลภมาบังหน้า จึงต้องใช้สารเคมี และใช้ยาฆ่าแมลง ในปัจจุบันเรามักจะได้ยินคำว่าเกษตรแบบธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ใช้สภาพในการเพาะปลูกแบบธรรมชาติที่ปราศจากสารเคมีและยาฆ่าแมลง ถึงแม้ว่าราคาพืชผลนั้นจะแพงขึ้นมา แต่ผู้บริโภคก็ยินดีที่จะซื้อ เพราะว่าผู้บริโภคนั้นก็ยังที่จะต้องการความปลอดภัยในชีวิตเป็นหลัก มีคนเคยทดลองแล้วว่า ถ้าเรานั้นลองใช้ดีๆ จะได้ผลดีกว่าการใช้ยาฆ่าแมลงเสียอีก แต่ต้องเอาใจใส่ให้มาก ต้องออกแรง ต้องมีความรู้ที่มากกว่า แต่ผลผลิตที่ได้นั้นก็จะดีมากกว่า เพราะฉะนั้นแล้ว หนทางแห่งการแก้ไขปัญหาก็พอมีอยู่บ้าง อย่าเพิ่งไปแก้ไขปัญหาด้วยความมักง่าย โดยการใช้ยาฆ่าแมลง เพราะว่ามันเป็นการบีบเบียน การทำร้ายสิ่งมีชีวิต สี่ การค้ายาเสพติด เช่นยาบ้า กัญชา เฮโรอีน สุรา บุหรี่ เป็นต้น เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอบายมุข เป็นปากทางแห่งความเสื่อมเสีย ผู้ใดที่ติดยาเสพติด ทรัพย์สินก็ย่อมที่จะหมดไป ก่อการทะเลาะวิวาท ซึ่งเป็นบ่อกเกิดแห่งโลก เสียเกียรติยศ ชื่อเสียง ไม่รู้จักอาย บั่นทอนชีวิต ห้า การค้าขายสัตว์ นำไปฆ่า เช่น การเลี้ยงสัตว์เอาไว้ เพื่อนำไปขาย ให้เขานั้นได้ฆ่าเป็นอาหารเป็นต้น เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่า สัตว์ที่เราขายนั้น มันจะต้องตาย ดังนั้นเราจึงมีส่วนสำคัญ ที่จะทำให้พวกเขาเหล่านี้ต้องตาย ตัวเราก็จะบาปไปด้วย ถ้าหากว่าการค้าขายสัตว์เพื่อนำมาเลี้ยง แล้วนำเอาไปปล่อย ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่บาป เมื่อพูดไปตามความเป็นจริง ไม่ว่าคนหรือว่าสัตว์ต่างสิ่งมีชีวิต ก็ต้องการอิสรภาพเหมือนกัน หากว่านำเขานั้นมาขังเอาไว้ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในกรงทอง หรือว่าในตู้ที่สวยงาม มันก็คงไม่เท่ากับปล่อยให้เขานั้นมีชีวิตที่เป็นอิสรภาพ ตามที่พวกเขาต้องการ สำหรับผู้ใดที่มีอาชีพการค้ามนุษย์ หรือว่าเลี้ยงสัตว์ไว้เพื่อขาย เพื่อที่จะนำมาเป็นอาหารอยู่แล้ว ท่านควรจะทำอย่างไร จริงๆแล้วเราทุกคนนั้นสามารถเลือกอาชีพกันได้ แต่ธรรมชาติโดยทั่วไป อาชีพเหล่านี้เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ได้ดี อย่างเช่นการขายเหล้า ขายเบียร์ ขายบุหรี่ หรือว่าการค้ามนุษย์ ค้าสัตว์ เป็นต้น มีคนที่พิสูจน์มาแล้ว เมื่อรู้ว่าอาชีพเหล่านี้ทำแล้วจะเป็นบาป ก็ตัดสินใจเลิก อย่างเช่น ร้านค้าโชห่วยแห่งหนึ่ง ได้ตัดสินใจที่จะเลิกขายเหล้า ขายเบียร์ ขายบุหรี่ และติดป้ายประกาศว่าร้านนี้ไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาเสพติดทุกชนิด เพราะว่าห่วงใยสุขภาพผู้บริโภค แต่ร้านค้าแห่งนี้ ลูกค้าก็ไม่ได้ลดลงเลย กลับมีลูกค้ามาเพิ่มขึ้นเสียอีก เพราะลูกค้ารู้สึกว่าร้านนี้ดี ขนาดของที่ทำกำไรได้ดี ร้านนี้ยังไม่นำมาขายเลย เพราะว่าเขาห่วงชีวิตของเรา แสดงว่าเรื่องอื่นนั้น เขาจะต้องซื่อสัตย์ไม่คดโกงเราด้วย ถ้าหากว่าใครต้องการสินค้าดีๆ พวกเขาก็เลือกที่จะมาซื้อร้านค้าแห่งนี้ เพราะเขารู้สึกว่ามีความรับผิดชอบต่อลูกค้าได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นแล้วในทุกๆอย่างพอมีหนทางในการแก้ไขปัญหาอยู่แล้ว เพียงแค่เรานั้นมั่นใจและกล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพียงเท่านี้เอง และให้เรานั้นรู้ว่าอะไรที่ถูกอะไรที่ผิด และตัดสินใจเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง อย่ากลัวความลำบากในภายภาคหน้า เพราะว่าในที่สุดนั้นบุญกุศลที่จะเกิดขึ้น เราจะได้อย่างไม่น่าเชื่อ แล้วถ้าหากว่าไม่มีอาชีพค้าขายสัตว์ เพื่อนำมาเป็นอาหารแล้ว ผู้คนทั้งประเทศเขาจะกินอะไรกัน แท้จริงแล้ว มันก็ไม่ถูกต้องไปทั้งหมด ถ้าหากว่ามีคนถาม ถ้าไม่มีใครทำอาชีพแบบนี้ เราจะเอาอะไรกินกัน ซึ่งคนแต่ละคนนั้น เขาจะเลือกวิถีชีวิตของตัวเขาเอง เพราะฉะนั้นให้เราดูแลตัวเองให้ถูกต้อง ต้องเป็นคนที่มีความขนขวาย มีความมุ่งมั่น ในการสร้างฐานะ ตามหลักหัวใจเศรษฐี คือขยันในการทำงาน รู้จักเก็บจักออม คบแต่คนดี ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น ไม่ฟุ่มเฟือย ถ้าหากว่าทำอย่างนี้ได้ เรานั้นก็พอจะตั้งตัวได้ คนเรานั้นจะรวยอย่างไรจึงจะเกิดประโยชน์อย่างสูงสุด เราก็ต้องรวยด้วยวิธีการที่ถูกต้อง มีความสุจริต และเมื่อรวยแล้ว ต้องมีน้ำใจในการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปันคนที่ยากไร้คนอื่นไปด้วย เพื่อที่สังคมที่สงบสุขนั้นจะเกิดขึ้น และที่สำคัญ การประกอบอาชีพเหล่านี้จะทำให้จิตใจของเราเกิดความคุ้นเคย เกิดความทรงจำแต่ภาพบาปกรรมที่เรานั้นได้ก่อขึ้นในทุกๆวัน จนเป็นอาจินกรรม และแล้วในวันที่เราล้มป่วย ใกล้ที่จะละโลกไป เรานั้นจะนึกถึงบาปบุญที่เราเคยทำไม่ออก ซึ่งจะส่งผลให้จิตใจหมองเศร้า และมีทุคติเป็นที่ไปในที่สุด พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก่อนจะจากกันในวันนี้ ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ธรรมะ สวัสดีครับ